สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องมาบอกเลยนะคะว่าเรามีโปรโมชั่นดีสำหรับรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ หรือรถ เอส ยู วี นั่นเองค่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะทุกท่านสำหรับตอนนี้นะคะก็ถือว่ารถที่เป็นพลังงานไฟฟ้ามาค่อนข้างแรงมากนะอ่าละค่ะก็คือเหตุผลที่รถพลังงานไฟฟ้ามาแรงนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเนี่ยทำให้รถมลภาวะเป็นพิษในอากาศนะคะ เป็นรถที่เรียกว่ารถแห่งโลกของอนาคตนะคะ รถที่ไม่ต้องง้อน้ำมัน และข้อสำคัญรถพลังงานไฟฟ้านะคะ มันจะแรงมากไม่ต้องรอรอบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance นะคะ ก็จะค่อนข้างต่ำนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่มีแล้วนะคะ และชาร์จไฟข้อสำคัญใช้ไฟบ้านประหยัดสุดๆนะคะ ไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะ ก็วันนี้ที่เราจะเอาเข้ามานะคะ ที่จะมานำเสนอ สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือรถ Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะคะ เป็นตัวรุ่น ขอโทษนะคะ Extended Range นั่นก็คือเป็นตัว four wheel ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ แรงแรงถ้าท่านใดสนใจอยากได้รถพลังงานไฟฟ้า เอส ยู วี สักคันหนึ่งรถนำเข้านะคะ ก็มาเลยค่ะนะคะ Mustang Mach-E นะคะ รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากได้รถตู้นะคะ เช่นกันค่ะ โฟล์กนะคะ ไอ ดี Bug นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเราจัดรายการนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเราจัดรายการเนี่ยเพียงแค่ สาม คันเท่านั้น ไอ ดี Bug นะคะจัดสำหรับคันนี้เพียงแค่คันเดียวนะคะสีนี้นะคะและถ้า Mustang Mach-E จัดรายการคือ สอง คัน สีแดง หนึ่ง คันนะคะและสีขาวค่ะนี่เลยค่ะชมเลยนะคะสีขาวอีก หนึ่ง คันนะคะทุกท่านนะคะและข้อสำคัญก็คือเป็นรถที่ ถือว่าเป็นรถขวัญใจหลายๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะ Volk ไอ ดี Bug นะคะถือว่าเป็นรถมาใหม่ล่าสุดนะคะ Volkswagen นะคะ รูปทรงจะทรงความเป็นคลาสสิกนะคะน่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะแล้วก็ สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมันเราเราก็ทราบกันอยู่เนาะว่ามันเป็นรถที่ไม่มีเครื่องยนต์นะคะมันจะทำให้รถเนี่ยน้ำหนักเบาขึ้นแล้วมีเนื้อที่เก็บสัมภาระนะคะได้มากขึ้นเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเนื้อที่ในการที่จะต้องใส่เครื่องยนต์นั่นเองค่ะและเราก็จะไม่ต้องเสียเวลานะที่เราจะต้องเอ่อไปเข้าปั๊มน้ำมันเพราะว่าถึงเวลาเรากลับถึงบ้านนะคะเราก็สามารถชาร์จไฟที่บ้านได้เลยนะชาร์จไฟที่บ้านเนี่ยกินไฟยังไงอ่ะมาค่ะสำหรับ Mustang Mach-E นะคะคันนี้นะคะก็ในกรณีที่ชาร์จไฟบ้านนะคะเต็มถังนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณถ้าชาร์จช้านะคะชาร์จบ้านนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมง วิ่งชาร์จเต็มถัง จะวิ่งได้ถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนะคะแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้าและถ้าชาร์จไฟเต็มถังจะตกกินไฟถ้าเป็นไฟบ้านนะคะ ขับไปหนึ่งกิโล เสียค่าไฟประมาณ สามสิบ สตางค์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดมากๆกรณีชาร์จไฟที่บ้านนะคะ Mustang Mach-E เสียค่าไฟชาร์จเต็มถังวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโล เสียเงินค่าไฟอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะทุกคนนะคะขึ้นอยู่กับภาวะค่าไฟนะเวลานั้นด้วยนะคะว่าค่าไฟเนี่ยมันจะถูกหรือมันจะแพงหรือในกรณีที่เรานำไปชาร์จตามสถานีชาร์จไฟนะคะถ้าไปชาร์จตามสถานีชาร์จไฟที่เอ๋ไปชาร์จมาเนี่ยชาร์จเต็มถังเนี่ย เสียเงินไปอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ บาทนะคะเท่ากับว่าวิ่งไป หนึ่ง กิโลนะคะเป็นเงินแค่ประมาณบาทนิดๆนั่นเองค่ะนะคะในขณะเดียวกันถ้าอยากได้รถตู้นะรถตู้ไฟฟ้านะคะก็ Volkswagen ไอ ดี Bug คันนี้นะคะก็จะตกกินไฟอยู่ประมาณถ้าชาร์จไฟบ้านนะคะ ห้าสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลนะคะคันนี้นะคะชาร์จไฟเต็มถังจะวิ่งได้อยู่ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อย สี่แรงม้า และถ้าไปชาร์จตามสถานีชาร์จไฟนะคะ ชาร์จเต็มถังจะเสียเงินอยู่ประมาณนะคะ ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนั่นเองค่ะ ทุกทอนนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่ามันประหยัดและเป็นรถที่ไม่ง้อน้ำมัน และตอนนี้นะคะ สิ่งที่เอกกังวลอันนี้ก็คือที่เอกมองนะคะ ในสภาวะรุนแรงความขัดแย้งณเวลานี้นะคะ เอกมองว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยุติโดยเร็วนะคะ อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจ และที่เห็นเด่นๆนั่นก็คือน้ำมันนะ น้ำมันนะคะก็คือถ้าสมมติว่าสภาวะที่มันยัง รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ น้ำมันแพงขึ้นแน่ ท่านใดอยู่ในช่วงที่น้ำมันนะคะ ลิตรละเกือบ หกสิบ บาทไหมอ่ะใครเคยอยู่ในช่วงภาวะนั้นที่ใช้รถยนต์ เติมน้ำมันทีนี่แทบอยากไม่อยากจะขับรถไปไหนเลยนะคะ เติมน้ำมันทีเอกเคยเติมแบบว่าลิตรหนึ่งเนี่ยเกือบ หกสิบ บาทนะ แต่ณตอนนั้นเราไม่มีช้อยให้เลือก ไม่มีรถไฟฟ้าให้เลือกนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่ารถพลังงานไฟฟ้า ไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะทุกคนนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราพาชม Mach E กันนะคะ ดาวนะคะก็คือ Mach E เนี่ยอันนี้ตอนนี้เราจัดรายการนะดาวอยู่ที่ร้าน ห้าเก้า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนนะสนใจทักมาหรือจะดาวน้อยกว่านี้ก็ได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะแล้วก็โฟกเหมือนกันนะคะก็คือถืออ่าเราให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อน สามสิบหก เดือนนะคะสนใจทักมานะคะสำหรับรายละเอียดคัน Volkswagen คันนี้นะคะ Volk ไอ ดี Buzz ค่ะเอาละค่ะเราพาชมรถตู้ก่อนนะสีเหลืองนะคะคือออปชั่นเนี่ยข้างในเนี่ยเอมีอธิบายละเอียดไปแล้วคันนี้นะคะเป็นรุ่น First Edition นะคะ First Edition คืออะไร First Edition คือรถที่บ่งบอกว่าท่านเป็นผู้ขับรถคันแรกเป็นรถล็อตแรกที่ผลิตออกมานะคะหลายคนที่ได้ครอบครองถ้ามีคำรถใหม่ๆหลายคนที่ได้ครอบครองแล้วถ้ามีคำว่า First Edition จะรู้สึกภาคภูมิใจในขณะที่ Mustang Mach-E First Edition เรามีก็คือสีแดงนะคะส่วนสีขาวเป็นรุ่นปกติค่ะแม็กค่ะเป็นแม็กขอบยี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะภายในเนี่ยคือกิ๊บเก๋มากนะคะเนี่ยค่ะ ข้างนอกนะคะสีเหลืองมะนาวแล้วก็ภายในนะคะสีครีมนะคะผสมกับ สีเหลืองนะคะ น่ารักน่ารักเก๋ๆมินิมอลมากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นรถตู้คลาสสิกมากนะคะ เนี่ยค่ะการออกแบบมาคือเอเองเอบอกเลยว่าเอ มีรีวิวละเอียดไว้นะถ้าอยากได้แบบละเอียดนะคะทักกันเข้ามาค่ะเอาละค่ะลองชมดูนะคะแล้วก็วัสดุภายในนะคะมาจาก วัสดุของ อ่าธรรมชาตินะเป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะเขาบอกว่าเป็นรถรักโลกนั่นเองค่ะ สวยๆเลยนะ ใครมาทักทายอยากชมรถนำเข้าสวยๆนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งทานข้าวด้วยนะคะ ตรงนี้อันนี้มันปรับได้นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะก็ถือว่า เป็นรถห้าที่นั่งนะอ่าแล้วก็ข้างหลังนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเก็บของนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็จะกว้าง จะเห็นได้ว่า Volk I D Buzz เนี่ยรถมันจะสูงจะสูงกว่ารถเอาผาดนะ เอาผาดเนี่ยความสูงมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ มันจะสูงนะคะตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลานั่งข้างในนะคะ มันจะได้ในเรื่องของความโอ่โถงนะ สูงเนี่ยค่ะ จากหัวข้างบนนะคะ จะสูงมากนะคะ นั่งเดินทางไกลเนี่ย ก็สะดวกสบายแล้วก็สำหรับ Volk I D Buzz คันนี้เหมาะกับใครเนาะหลายคนถามว่าเออแล้วมันเหมาะกับใคร จริง ๆ แล้วมันเหมาะกับคนยุคใหม่อะไปชมข้างหน้า คนยุคใหม่ที่ชอบรูปทรงนะคะ ที่ เก๋ไก๋สะดุดตานะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่มันล้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่คงความคลาสสิกนะคะ ทุกท่าน อ่า หลุด ขออนุญาตเสียบไมค์แป๊บหนึ่งค่ะมันหลุด อ่ะ นี่เลยนี่เลยนะคะ เอาละค่ะไปชมด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราจะพาชมกับ Mustang Mach-E ด้วยนะคะ สวยๆเลย ท่านไหนสนใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ กลางวันก็ไลฟ์น้ำซอสร้านอาหาร กลางคืนก็มาไลฟ์รถนะคะ ขยันขยันค่ะนะคะทำหลายอย่างจริงๆนะคะทุกคน เอาละค่ะสำหรับ Mustang Mach-E นะ ราคาพิเศษเลยนะคะ อันนี้เราจัดรายการนะคะ นอกจากราคาพิเศษแล้วนะคะ ยังผ่อนนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ดาวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน แต่ถ้าอยากดาวต่ำกว่านี้นะคะ ก็ทักกันมาได้นะคะ ดอกเบี้ยเดี๋ยวก็ทำพิเศษให้นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เงื่อนไข ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราจัดรายการร่วมกับ ไฟแนนซ์นะคะ ที่ทำร่วมกันนะคะ ระหว่าง แคมเปญรถไฟฟ้านั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ใครสนใจยังไงก็ทักทายมาได้ เอาละค่ะ เราชมภายในกันเลยนะ สำหรับคันนี้เอ๋ชอบเพราะว่าเอ๋ใช้เองอยู่แล้วนะ คันแดงคันนั้นเอ๋ก็ใช้อยู่นะคะ คันแดงเรามีอีกคันหนึ่งอยู่ที่โคราชนะคะ เป็นรุ่น First Edition นะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ จอใหญ่มากนะ แล้วที่เก็บของเยอะมาก คือเอ๋ชอบมากนะคะ เพราะว่าเวลาขับเนี่ย คือขับสนุก แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระเยอะแยะมากมาย ที่ใส่โทรศัพท์เอ่ย แล้วก็ข้างหน้าค่ะ เปิดเก๊ะเลยค่ะคุณม่านะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ข้างหน้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ย รถทั่วไปก็คือจะมีห้องเครื่องนะคะ อันนี้เนี่ยคือนอกจากภายในออกแบบให้มีเนื้อที่เก็บสัมภาระเยอะแล้ว ยังมีที่เก็บของเยอะนะ ไปชมด้านหน้าเลยค่ะ คิดดูสิ ขับไปไหนมาไหนอะขับไปกิโลละสามสิบสตางค์อะเสียค่าไฟอะ จากเดิมปกติตรงนี้เป็นห้องเครื่องนะ ก็มาเป็นที่เก็บของนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นที่เก็บของ ด้านท้ายก็เป็นที่เก็บของ เพราะฉะนั้นที่เก็บของสัมภาระเยอะมาก แล้วหาน้อยมากที่รถ เอส ยู วี นะ รถ เอส ยู วี รถ โฟร์ วี ที่เป็น โฟร์ wheel แล้วเป็นรถไฟฟ้า แล้ว Mustang เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่เขาทำออกมาต้องปิดแรงหน่อย นะคะ ถือว่าอ่าได้ละนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่เขาทำรถไฟฟ้าออกมา แล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี แต่ยังคงนะคะ ความแรงนะคะ รถ แห่งพลังม้าป่าหนุ่มขุมพลังนั่นเองค่ะ มีสองสีให้เลือกค่ะ นี่เลย นะ สีขาวหรือสีแดงนะคะ ดอกเบี้ยศูนย์บาทนะจ๊ะนะจ๊ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ คือจัดรายการแค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ โชว์รูมเรานะคะ อยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมินบุรีนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แล้วบอกทุกท่านก่อนอ่าในขณะที่คุยกันนะคะ วันนี้เราตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องชาวโคราชและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ทุกท่านนะคะที่อยู่ที่โคราชนะคะ โชว์รูม AEY Auto สาขาโคราชจะปิดทำการถาวรทุกแผนกนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงสองอาทิตย์แล้ว ท่านใดสนใจที่อยากจะชมรถนำเข้าหรู ยังไปชมที่สาขาโคราชได้นะคะ สาขาโคราชจะอยู่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราช หรือลูกค้าท่านใดของเราที่ซื้อรถกับเราไปแล้วนะคะ จะนำรถไป service นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาจองคิวได้นะคะ รีบเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วถ้าถามว่าลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไป หลายคนก็จะถามว่า อ้าว แล้วผมเพิ่งซื้อไป แล้วคุณปิดไป แล้วผมจะไป service ที่ไหนอะบอกก่อนเขานะคะว่าเราไม่ทอดทิ้งลูกค้านะคะ เหตุผลที่เราปิดเลยหลักๆเลยนะคะ คือหมดสัญญาเช่านะคะ หมดสัญญาเช่าแล้วก็เจ้าของที่เนี่ยเขาจะมีทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะคะ แล้วประกอบด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันไม่ดี เราก็เลยคิดว่าเราหยุดนะคะ แล้วกลับมารวมกันที่สำนักงานใหญ่ที่เดียวพอนะคะ ก็เป็นการที่ลดค่าใช้จ่ายไปด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็เลยว่า ลูกค้าที่มาจะมา service หลังจากที่เราปิดแล้ว เราจะมีส่งทีมงานนะคะขึ้นไปนะคะที่ AEY สาขาโคราชที่เดิมนั่นแหละค่ะนะคะ เดือนหนึ่งจะขึ้นไป service เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าที่จะมา service โดยที่เราจะมีการแจ้งนะคะ ลูกค้าเข้าไปที่ส่วนตัวอาจจะทำรายกลุ่มนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ที่ซื้อกับเราทางฝั่งโคราชนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ ขึ้นไปดูแลให้ถึงที่เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ โดยที่เราจะมีการนัดหมายล่วงหน้า แต่ถ้ายังไงก็ติดตามในเพจของโคราชเอาไว้ด้วยนะคะ เอ อี วาย สาขาโคราชนะคะ และท่านใดหลายคนที่ รู้บางคนรู้แล้ว บางคนยังไม่รู้ว่าเอ๋เปิดนะคะ นี่ค่ะข้างหลังค่ะ ร้านอาหารนะคะ ครัวคุณเอ๋ค่ะนะคะ ก็ขายดีมากนะคะ อาหารจานเดียวนะคะ ทุกท่านนะคะ มาอุดหนุนกันได้ แล้วก็ลูกค้าพูดทุกคนว่าอร่อย แต่บอกก่อนค่ะ เปิด สิบโมงนะคะ ปิดประมาณ สี่โมงนะคะ แต่ถ้าหมดก่อนก็คือหมดนะคะ อันนี้เราเปิดมา สาม วันแล้วก็หมดก่อนเวลาทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนจบการพาชมรถกันก่อนค่ะ ยังจัดรถกันไม่เสร็จเลยนะคะอาชมค่ะนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับพี่น้องอ๋อนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันข้างหน้านี้ เล่าอะไรให้ฟังพี่น้องชาวภาคใต้ เตรียมตัวพบกับรถ New Alphard อ่ะ มา เตรียมตัวพบกัน โน่นเวลไฟโน่นอ่ะ นะคะ เอาผาดพอดีไปอยู่อาคารนู้นกำลังจัดรถกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเตรียมติดตั้งกันอยู่ด้วยเตรียมตัวที่จะส่งมอบนะคะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ เอ๋จะลงภาคใต้นะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยเอ๋จะลงภาคใต้ไปสุราษฎร์ธานีไปส่งมอบนะคะ รถ New Alphard นะคะ สี่สิบ อ่า แล้วข้อสำคัญเอกขับรถ New Alphard สี่สิบ ไปด้วยอีกคันหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวภาคใต้ที่รัก ที่เอเดินทางจากกรุงเทพผ่านสุราษฎร์ธานี สนใจและพร้อมตัดสินใจสำหรับ New Alphard หรือ New Vellfire แล้วอยากเห็นรถอยากชมรถ ทักกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะมีที่ที่หนึ่งจะจัดสถานที่ที่หนึ่งนะคะ แล้วนัดเจอกันนะคะ แล้วก็มาชมรถได้นะคะ จะไปกันถึงที่เลย ส่วนแฟนคลับนะคะ หลายคนนะคะ ถ้าเจอกันระหว่างทาง ทักทายได้นะคะ เอ๋จะเริ่มเดินทางวันพุธกับอีกทีวันเสาร์ไปสุราษฎร์ธานีแล้วอาจจะไปต่อถึงนครศรีธรรมราชค่ะ พี่น้องชาวภาคใต้เตรียมตัวพบกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาชมรถนะคะ เดี๋ยวเราปิดทริปกันนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างนู่นค่ะ เอาผาดนิวเอาผาดอยู่นู่น อ๋อ เมื่อกี้ไม่ไม่ทันเห็นเขาจัดรถ กันใหม่ ไหนแฟนแฟนคลับมีใครมาบ้างอะไม่ได้เปิดดูเลย ขอดูหน่อยดิ ฮะ จะตอบแฟนคลับอะ ในเพจอะ ฮะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เอ๋คุณกัญญาโอ้โหตัวเล็กมากเลยคุณกัญญารัตน์เหรอ ฮะ พี่ตาไม่ดี <laughs> ตัวมันเล็กมากเลย สวัสดีค่ะ แวะมาแชร์ให้ขอบคุณมากค่ะ มองไม่เห็นเลยนะคะ <laughs> ตอบใครไม่ได้เลยค่ะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์อยู่นะคะ <laughs> ไลฟ์ TikTok อยู่ <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เตรียมตัวพบกันนะ เจอกันที่ไหนทักทายนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครแชร์ขอบคุณมากเลย กดไลค์มาเม้นต์มานะคะ